ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดี PFC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องน้องคโบเชียงตุงนะคะ มาอยู่กับน้องคโบยามเย็นบรรยากาศในสวนนั่นเองค่ะ นี่ก็คือทำบ้านหลังน้อยๆต้อนรับสมาชิกใหม่นะคะ มาเดี๋ยวรอลุ้นกันเลยนะคะ ว่าสมาชิกใหม่ที่น้องคโบพูดถึงคืออะไร คือใครนะคะ ไม่ใช่อะไร อันนี้คือสร้างยังไม่เสร็จนะคะ เพิ่งทำเสาแล้วก็มุงหลังคาเสร็จนะคะ สร้างตรงในสวนเลยนะคะ นี่ก็คือเป็นบรรยากาศในสวนน้องข้าวโพดแล้วก็เริ่มปลูกผักหลายอย่างแล้วนะคะ ตรงที่นาก็คือเขาลำนากันหมดแล้วนะคะ ใกล้เข้าพรรษาแล้วเนาะ อันนี้คือปลูกมันแก้วแล้วก็มันแรงนะคะ แล้วก็วันนี้น้องโคจะพาพี่ FC มาทำของกินอร่อยอร่อยกันนะคะ ตอนนี้คือมาเก็บผักแล้วก็พามาชมในสวนนิดนึงนะคะแดดร้อน ร้อนมากเลย โอ้ย เดี๋ยวน้องข้าวโพดพาดูในสวนน้องข้าวโพดนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ว้าว วันนี้ท้องฟ้าสดใสสวยงามมากเลย อันนี้ต้นมะนาวนะคะ ไม่รู้ว่าสายพันธุ์อะไรนะคะ อันนี้คือลูกยังไม่ค่อยใหญ่นะคะ ออกลูกเยอะมากนะคะ ปีนี้ได้ขายไปเยอะแล้วนะคะ แล้วก็ผักกาดค่ะ อันนี้คือปลูกหลายวันแล้วนะคะ ก็โตประมาณนี้นะคะ อันนี้คือน้องครูเพิ่งย้ายต้นมันไปปลูก 2-3 วันนะคะ ต้นมันยังแห้งเหี่ยวแหลดอยู่นะคะ ก็มันน้อย ตะไคร้ แล้วก็อันนี้คือกุ้ยช่ายนะคะ ที่ในกล่องพรมคือ ผักชีฝรั่งค่ะ แล้วก็มีผักแทบทุกอย่างแล้วนะคะ ผักกาด อันนี้ผักกาดอะไรกวางตุ้งเหรอ ภาษาไทยนะครูไม่รู้ว่าเขาเรียกยังไงนะคะ อันนี้คือผักกาดขาวค่ะ ฝนตกเยอะนะคะ ผักก็เริ่มจะตายกันหมดแล้ว อันนี้คือผักชีค่ะ อันนั้นคือภาษาไทยเรียกอะไรไม่รู้นะคะ ภาษาเขินเรียกผักคีโบ อันนั้นก็คือผักบุ้งค่ะ แล้วก็มียอดฟักทองนะคะ แล้วก็มีโถ ตรงนี้ก็คือจะปลูกโทอีกนะคะ ก็นี่คือเป็นสายพันธุ์ที่เขาเรียกว่าโถพางนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าโถสายเซอร์นะคะ นี่คือน้องข้าวโพดเพิ่งปลูกเมื่อวานนะคะ อันนี้คือทำร่มมันตอนเช้าตอนแดดออกนะคะ นั่นค่ะ อันนี้ก็คือทำร่มนะคะ นี่คือผักกาดอะไรอะ ผักกาดแก้วหรือเปล่านะคะ ทางเชียงตุงเรียก ส่วนตรงนี้คือผักต้มให้หมูนะคะ วิวดีมากเลยค่ะ บรรยากาศในสวนน้องครูก็จะประมาณนี้นะคะ ผักมีแทบทุกอย่างแล้วนะคะ ไม่ได้ซื้อแล้วนะคะ แล้วก็เป็นผักที่ธรรมชาตินะคะ เพราะว่า น้องข้าวโพดเน้นปลูกมาที่ไม่ใส่ปุ๋ยขาวเคมีแบบนี้นะคะ เน้นที่ <laughs> ปุ๋ยธรรมชาตินะคะ ก็คือขี้หมูนั่นเองค่ะ ปุ๋ยที่ใส่ผักทุกอย่างนะคะ แล้วก็อันนี้คือน้องครูจะมาตัด ผักกุ้ยช่ายนะคะ ทางเชียงตุงภาษาขืนเรียกว่าผักแปมนะคะ ก็จะตัดไปใส่ของกินของหวานของอร่อยนะคะ ที่จะทำในวันนี้นะคะ นี่เลยค่ะ น่ารักมากๆ ไม่ค่อยได้เห็นนะคะ ไก่ ให้ลูกขี่หลังแบบนี้
นี่ไปก่อน นี่ยังไงนี่ อันนี้
สมาชิกใหม่ที่น้องข้าวโพดพูดถึงก็คือ น้องหมู 4-5 ตัวนี้นะคะ ก็คือทำคอกไว้แล้ว ยังไม่ได้เอาไปเลี้ยงนะคะ อันนี้คือเลี้ยงแบบสมัยก่อนนะคะ ต้มข้าวให้ ต้มผัก ต้มข้าว แล้วก็ใส่แกบให้กินนะคะ นี่คือเอาไว้โซ่ขาวนะคะ เลี้ยงโซ่ขาวใต้ถุน บ้านนะคะ ใต้ถุนห้องครัวค่ะ เลี้ยงแบบธรรมชาติ หมูน้อยทั้งหมด5ตัวนะคะ ส่วนตัวนั้นคือเล็กสุดนะคะ อันนี้คือเหมามานะคะ ทั้งหมดมีแค่5ตัวนะคะ ตัวเล็กตัวใหญ่รวมกันค่ะ ตอนเอามาคือตัวเล็กเท่านี้นะคะ ตอนนี้คือ1เดือนกว่าๆแล้วก็ตัวใหญ่เท่านี้แล้วนะคะ ของกินที่น้องครูจะทำในวันนี้นะคะ นั่นก็คือขนมลาวค่ะ นี่คือแช่ข้าวมันไว้ประมาณ 6 ชั่วโมงได้นะคะ 9 โมง 10 11 12 1 2 3 6 ชั่วโมงนะคะ ก็จะบดด้วยเครื่องของจีนนะคะอันนี้เครื่องหม้อข้าว สีข้าวสีอะไรและทุกอย่างนะคะ สีข้าวพองแบบนี้นะคะ ไม่ใช่สีข้าวเป็นเม็ดนะคะ อากาศร้อนมากเลย เดี๋ยวเรามาทำขนมลาวกันนะคะ
พ่อน้องคำโพก็สับพริกต้มนะคะ ที่จะทำน้ำจิ้ม ทำขนมจิ้มขนมลาวนะคะ ก็จะสับแบบนี้นะคะ ต้มนิดเดียวนะคะ แล้วก็น้องคำโพก็ตั้งน้ำมันรอให้น้ำมันร้อนนะคะ แล้วก็ เตรียมข้าวฟองที่จะทอดไว้แล้วนะคะ แล้วเราก็ทอดแล้วนะคะ แล้วก็นำผักมาใส่นะคะ ตอนแรกคือทอดดูเฉยๆก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาผักมาใส่แล้วก็ มาทอดแบบจริงๆนะคะ ก็ จะทอดง่ายมากๆเลยนะคะ พิมพ์อันนี้น้องโบเพิ่งซื้อมาใหม่นะคะ ทดลอง ดูว่ามันจะติดหรือเปล่า แต่ก็ไม่ติดสักอันนะคะ ดีมากเลยค่ะ ขนมลาวคือเป็นของว่างที่ ทำกินบ่อยมากนะคะ เมื่อก่อน ตอนนี้ก็ไม่ได้ทำกินนานแล้วก็เพิ่งมาทำกินวันนี้อีกนะคะ ทอดง่ายมากค่ะ ส่วนผสมขนมลาวก็มีถั่วเหลือง แล้วก็ข้าวเจ้าแข็ง แล้วก็ข้าวเจ้าที่หุงข้าวอีกนะคะ ก็แค่3อย่างนี้เองนะคะ น้องโพไม่ผสมอะไรอีกเลยนะคะ
ตอนนี้ก็ทอดเสร็จแล้วนะคะ แสงจะสะท้อนนิดนึงหน้าลำนะคะ แล้วก็นี่ค่ะจะมากินให้ดู ยังไม่เสร็จนะคะกำลังทอดกำลังกินค่ะ มาเลยค่ะพี่ FC คนไหนจะกินด้วยอะค่ะ ร้อนๆ แล้วก็น้ำจิ้มนะคะที่พ่อทำนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ เพราะไม่ได้ทำกินนานมากแล้วอะค่ะ ฮัลโหล สามห้า <laughs>
สามารถ
สาวน้อย สาวน้อย จังหวาน หวานอ่ะ
อ๋อ
ไปโรงเรียนเพิ่งกลับมา น้องหอมแก้วโตเป็นสาวแล้ว
คืออะไรกูได้ทำตรงนี้
เย็นแล้วนะคะ ก็ทำขนมลาวเสร็จแล้วก็มาเก็บผักหมูนะคะ อันนี้คือ ภาษาเขินเรียกต้น อันนี้คือ ผักหอมเป้านะคะ อันนี้คือต้นมันเล็กๆ ตอนมันเพิ่งต้นเล็กๆประมาณนี้นะคะ ก็แกงกินได้นะคะ อันนี้คือจะเอาไปต้มให้หมูกินทุกๆวันนะคะ ก็เก็บวันละนิดนะคะ เพราะว่ามี เยอะมากนะคะ พอแล้วนะคะ 1 วันสำหรับต้ม 1 วันก็มีเยอะมากแล้วค่ะสำหรับต้มหลายๆวันค่ะ ตกเย็นแล้วก็มาทำสวนนะคะ ตอนนี้ก็เก็บผักหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก็คือจะรดน้ำสวนที่ ปลูกไม้นะคะ ที่เพิ่งตอนแรกคือหวานนะคะ หวานเป็นต้นแล้วก็ย้ายไปปลูกที่แปลงนี่ ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรนะ ทางเชียงตุงจะเรียกล็อกผักกาดใบแหมแบบนี้นะคะ ภาษาขืนนะคะ ก็ภาษาไทยนกโพไม่รู้ว่าเป็นพูดยังไงนะคะ ก็ชีวิตประจำวันนกโพก็ ตอนเช้าก็อยู่บ้างๆ ถ้า แดดออกฝนไม่ตกแบบนี้หลายๆวันก็รดน้ำสวนตื่นมาตอนเช้านะคะ แล้วก็ทำงานที่บ้านแล้วก็พอตกเย็นก็คือมาทำสวนแบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าอากาศตอนเย็นนี่คือพระอาทิตย์ใกล้ตกดินนี่คือสวนน้องครูไม่มีแดดแล้วนะคะ ก็เลยเป็น บรรยากาศที่เหมาะกับการทำสวนมากนะคะ ตอนนี้คือเก็บผักหมูนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ คือหมูน้องครูจะเลี้ยงที่คอกตรงนี้แหละค่ะ แต่ก็ยังทำไม่เสร็จนะคะ ก็ ต้มข้าวแล้วก็ใส่ผักอันนี้นะคะ หั่นเป็นเส้นสับเป็นเส้นเล็กๆนะคะ แล้วก็ต้มใส่ข้าวแล้วก็ให้ใส่แกบด้วยนะคะ แล้วก็ ให้อาหารแบบนี้นะคะ ไม่รู้ว่าน้องครูก็พูดผิดๆถูกๆก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าน้องครูไม่ได้ถ่ายคลิปนานก็พูดติดๆขัดๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ สำหรับคลิปนี้นะคะน้องครูก็พามาทำของกินแล้วก็ มายังอยู่กับชีวิตประจำวันน้องครูหนึ่งวันนะคะ ก็จะขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วนะคะฝาก PFC กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจ ให้น้องครูทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
วันนี้ฝนไม่ตกนะคะแดดร้อนทั้งวันค่ะ ก็จะมาลดน้ำสวนที่ ปลูกใหม่นะคะ ก็ ย้ายต้นกล้าของผักไปปลูกอีกแปลงหนึ่งไม่รู้ว่าภาษาไทยเขาพูดว่ายังไงนะคะ น้องเขาบอกก็ไม่รู้นะคะ ก็ จะเอาที่มุงกันแดดมันกลัวมันแห้งแดดนะคะ เพราะว่าแดดร้อนมากค่ะ ก็เอาออกแล้วก็ จะรดน้ำสวนนะคะ ก็จะ ทำแบบนี้นะคะ ถ้าย้ายต้นกล้าของผักมาปลูกอีกแปลงหนึ่งใหม่ๆนะคะ ก็เพิ่งปลูกเมื่อวานนะคะ ก็ต้องรดน้ำนะคะ ส่วนอันที่เหลือคือไม่รดนะคะ เพราะว่าฝนตกแทบทุกวันเลยนะคะ ที่เชียงตุงเพราะว่า ช่วงนี้มันเข้าสู่หน้าฝนแล้วนะคะ อันที่มัด ถุงยางแล้วก็เสื้อคนนี้คือไล่นกมากินผักนะคะ มัด ให้นกกลัวแบบนี้นะคะ ทุกๆวันแม่นกโบก็จะช่วยทำสวนอยู่นะคะ แต่ว่าวันนี้แม่ไปนานะคะ ไปดูนาค่ะ ก็จะรดน้ำสวนคนเดียวนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็ไม่ได้รดเยอะแล้วก็ไม่ได้ทำสวนเพิ่มนะคะ แล้วก็ ถ้าเกิด รดน้ำผักเยอะๆแบบ ฝนไม่ตกแบบนี้ก็จะใช้สายยางสีดเอานะคะ นี่คือ ไม่ใช้สายยางสีดไปนะคะ เพราะว่าจะลดแค่นิดเดียวนะคะ แล้วก็ แค่2แปลงผักเองนะคะ ก็จะขอตัวลาไปพร้อมกับบรรยากาศยามเย็นในวันนี้นะคะทำ สวนเสร็จรดน้ำสวนเสร็จก็จะไปทำงานบ้านแล้วนะคะ บ๊ายบาย PFC ทุกคนค่ะ